เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ผมเชื่อว่าทุกท่านคงเคยได้ยินเรื่องเล่าและตำนานเกี่ยวกับเสือสมิงมามากมายพอสมควร และนี่เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ทุกคนควรรับรู้รับฟังไว้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นคือตำนานของสมิงซึ่งเกิดมาจากพระทุศีล หรือที่เรียกกันว่าพระสงฆ์ทำผิดข้อคลำ ไม่ปฏิบัติตามจารีตประเพณี จึงไม่สมควรที่จะเป็นพระสงฆ์ได้อีกต่อไป ผีป่าเจ้าไพร จึงดลให้กลายเป็นสางสมิง อาศัยสิงสู่อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร เหล่านี้จะเกิดกับพระธุดงค์เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากพระป่าจะต้องมีวิชาอาคมและของขลังติดตัวไว้ มิฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายคงไม่สามารถเดินทางผ่านดินแดนทุรกันดารอันเต็มไปด้วยพยานอันตรายต่างๆอีกมากมาย โดยเฉพาะพวกผีสางนางไม้ชอบมายั่วยวนกวนอารมณ์ลองใจพระป่าให้มาสุขสม จนถึงขั้นผิดประเวณีนั่นเอง ดวงตะวันเย็นย่ำจวนจะค่ำลงแล้วพรานหนุ่มบ้านป่าสองคนวิ่งตาลีตาลานเข้ามาในหมู่บ้าน ด้วยอาการตื่นตระหนกตกใจกลัวขณะท้องฟ้ากำลังมืดสลัวเลือนลางจางหายชายร่างใหญ่ในวัยห้าสิบปีปลายผู้ใหญ่บ้านโกรกกระเบา จึงได้รับรู้ข่าวใหญ่อันเป็นเหตุร้ายแรงแฝงมากับคำบอกกล่าวอย่างเร่งร้อนแทบฟังไม่ได้ศัพท์จากพรานหนุ่มทั้งสอง ที่กำลังหอบกระเสาเอามือยันตัวอยู่ที่ราวบันได พลางสวนเสบอกกล่าวประสานกันด้วยอาการลนลาน เอาเฮ้ย ค่อยๆพูดกันสิวะ เองสองคนพูดขึ้นพร้อมๆกันแบบนี้สมองของข้ามันประมวลผลไม่ทัน ลุงหมานผู้ใหญ่บ้านโกรกกระเบาพูดขึ้น อานี่ น้ำฝนเย็นๆกินกันก่อนเดี๋ยวค่อยพูดก็ได้ ป้าเมียนเมียลุงหมานยื่นขันน้ำส่งให้พรานดอนกับพรานน้อยต่างรับไปยกขึ้นมาดื่มด้วยความหิวกระหายก่อนจะสาธยายเรื่องราวให้ชัดเจน ไอเด่น มันถูกเสือฆ่าตายครับลุงหมาน พรานดอนเอ่ยบอก เออ เกิดเรื่องขึ้นจนได้ ว่าแต่พวกเองไปนั่งห่างกันที่ไหน ถึงได้ไปพบเจอไอ้ลายผาดกรอนเขาล่ะ ลุงหมานกล่าว เมื่อวานผมสามคน เข้าไปนั่งห้างที่ป่าโป่งกระเบา เราไปเจอพระธุดงค์รูปหนึ่ง กำลังได้รับบาดเจ็บ ร่องรอยบาดแผลคล้ายถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่หัวไหล่ข้างซ้าย แต่ไม่มีอัฐบริขารอะไรของพระป่า ด้วยความสงสาร เกรงจะเกิดอันตรายในยามค่ำคืน จึงให้การช่วยเหลือ โดยขัดห้างไว้สองห้าง และพาท่านขึ้นมานั่งกับเอเดน ตลอดทั้งคืนนั้น ไม่มีแม้แต่เสียงร้องของแมลงกลางไพร สัตว์ป่าน้อยใหญ่ไม่มีผ่านทางลงมาให้เห็นเลยสักตัว ช่วงที่ผมกำลังหลับไป จึงได้ยินเสียงคำรามโหกสองสามครั้ง หลังจากนั้น ทางห้างของไอเด่น ทำให้เราสองคน มั่นใจได้ ว่าต้องมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับไอเด่นแน่ แต่จะลงไปช่วยในตอนนั้นก็เกรงกลัวอันตราย จึงนั่งรอต่อไปจนถึงรุ่งเช้า พอเดินเข้าไปดูที่ห้างของไอเด่นเท่านั้น กลับพบว่ามีเสือโคร่งขนสีฟาง กำลังนั่งก้มเลียกัดกินซากร่างของไอเด่น เห็นดังนั้นผมกับไอ้น้อย จึงลั่นกระสุนสาดใส่ จนมันผงาหงายตกหล่น คงได้รับบาดเจ็บไม่ใช่น้อย แต่กระสุนลูกซองของเราหมดก่อนนะสิ จึงพากันวิ่งหนีจนป่าราบ ถึงกระนั้น ยังมีเสียงคำรามดังโหกหากตามหลังอยู่ห่างตลอดเวลา กว่าจะมาถึงบ้าน ก็พากันหลงทิศหลงด่านไปหลายสาย เรื่องทั้งหมดมีแค่นี้ครับผู้ใหญ่ พรานดอนเอ่ยอธิบาย พระธุดงค์รูปนั้น คงเป็นเสือสมิง พวกเองเป็นนายพรานน่าจะรู้ธรรมเนียมป่าดี เจอพระเจอเต่าป่า หรือแม้แต่ไม้หักขวางทางด่าน มันจะซวย ต้องรีบกลับเข้าบ้านทันที อีกอย่างไปกันแค่สามคน ก็อยู่กันแค่นั้น อย่าเอาคนแปลกหน้าขึ้นมานั่งห่างด้วย แม้แต่พระธุดงค์ก็ตามที ไอเด่นน้อยเด่น เอ็งไม่น่าอายุสั้นเลย ลูกหลานเลย ลุงหมานถอนใจยาว แล้วลุงหมานจะยังไงต่อไปครับ พรานน้อยเอ่ยถาม พรุ่งนี้เช้า คงต้องไปเอาศพของไอเด่นกลับออกมา เออนี่ เอ็งสองคนยิงมันจนบาดเจ็บ ตอนนี้มันคงกลายเป็นเสือลำบากไปแล้ว ต้องรีบจัดการสังหารให้มันจบสิ้นกันซะ ไม่เช่นนั้นชาวบ้านโกรกกระเป๋า หรือคนหาของป่าหมู่บ้านอื่น คงถูกมันสังหารเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และตอนนี้ข้ามั่นใจได้ว่า มันต้องแอบซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเรา ลุงหมานกล่าวพลางครุ่นคิดถึงเรื่องราวในอดีตของตน พรานเก่าอย่างลุงหมานเคยสังหารเสือสมิงมานักต่อนัก แต่ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาพบพานเสือสมิงอีกครั้งในวัยเกือบจะปลดเกษียณ เสือสมิงตัวสุดท้ายที่เจอตอนอายุลุงหมานย่างเข้าห้าสิบปี นั่นเป็นพระป่าสายอรัญวาสี ที่เคยบวชเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ครั้งยังหนุ่ม แต่รายนั้นทำผิดคลำกรรมของไม่อยู่จนสติแตกกลายเป็นคนบ้า เมื่อเข้ามาอยู่ในป่ายิ่งบ้าหนักเข้าไปใหญ่ กระทั่งกลายมาเป็นเสือสมิง ทว่าตอนนั้นถูกลุงหมานยิงจนได้รับบาดเจ็บ ต้องหนีข้ามฝั่งชายแดนไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน เคยคิดจะตามไล่ล่าสังหารอยู่เช่นกัน แต่ด้วยสภาวะสงครามด้านชายแดน จึงไม่เป็นผลดีกับลุงหมาน คืนนี้กินข้าวกินปลากันก่อน แล้วนอนบนเรือนของข้า เสือสมิงพวกนี้ มันมีแรงอาฆาตสูง เกรงว่ามันจะแฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้ว ลุงหมานเอ่ยบอก คืนนั้นพรานน้อยกับพรานดอนนอนดิ้นทุรนทุรายกระสับกระส่ายไปมา ราวกับคนโดนผีอำ ลุงหมานดูดยาเส้นอยู่นอกชานพลางชะเง้อคอเมียงมองดูอาการของพรานหนุ่มทันใดนั้นพรานน้อยกับพรานดอนลุกขึ้นยืนโงนเงียน เหมือนกับคนละเมอเพ้อพบ เฮ้ยเอ็งสองคนจะไปไหน ลุงหมานเอ่ยถามไม่มีเสียงตอบรับจากคนทั้งสอง ขณะที่พวกเขาสองคนค่อยๆเดินย่องลงบันไดคล้ายกับหุ่นยนต์ที่มีคนบังคับให้เดินอย่างเก้งก้าง เห็นดังนั้นลุงหมานจึงติดตามลงไป โดยไม่ลืมที่จะคว้าปืนลูกซองคู่ใจ แสงจันทร์นวลผ่องส่องสว่างเป็นยองใย ทำให้มองเห็นร่างคล้ายกับพระศีรษะเลี่ยนล้นยืนท่องสวดคาถาดังงึมงำบริเวณหน้าบ้านของลุงหมานพลางกวักมือเรียกนายพรานทั้งสองคนให้เดินเข้าไปหา เฮ้ยอย่าเข้าไปนายดอนนี่น้อย ลุงหมานตะโกนลั่นจากนั้นจึงลั่นกระสุนสยบอาถรรพ์โดยเฉพาะเสียงปืนที่ดังออกไป พร้อมกับกลิ่นไอควันจากการเผาไหม้ของดินปืน สามารถสยบอาถรรพ์วิชาสะกดป่ากล่อมไพรได้ สมิงพระธุดงค์คำรามโหกกระโจนหลบลูกกระสุนได้ทันการ พรานน้อยกับพรานดอนได้สติตื่นตะลึงจังงังมองซ้ายขวาอย่างลนลานก่อนถอยฉาดเข้ามาหลบทางด้านหลังของลุงหมาน เกือบไปแล้วไหมล่ะ ข้าคิดไว้ไม่มีผิด ว่ามันต้องแฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้าน ลุงหมานพูดขึ้นเมื่อเหตุการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ ถ้าคืนนี้พรานดอนกับพรานน้อยไม่ได้นอนที่บ้านลุงหมานคงมีเหตุร้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนจะนอนหัดไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางกันบ้างสิ ผีบ้านผีเรือนยังจะพอคุ้มครองให้ นี่อะไรคิดจะนอนก็นอน อย่าว่าข้าสอนเถอะนะ อย่างน้อยเองสองคนก็เป็นลูกหลานในหมู่บ้าน ลุงหมานกล่าวเตือน ดวงเดือนเคลื่อนคล้อยต่ำลงทางฟากตะวันออก นอกจากเสียงจิ้งหรีดลองในร้องขับขาน จากนั้นก็ไม่มีสัญญาณอื่นใดที่จะเป็นลางร้ายไปตลอดจนรุ่งเช้า ลุงหมานเคาะเกราะเรียกประชุมลูกบ้านตั้งแต่เช้าส่งข่าวบอกทุกคนให้ระมัดระวังตัวเข้าไว้ เนื่องจากตอนนี้มีเสือเข้ามาป้วนเปี้ยน อีกอย่างที่ต้องระวังคือคนแปลกหน้าถ้าใครพบเห็นให้รีบแจ้งลุงหมานเป็นการด่วน ส่วนเรื่องการเข้าไปเอาศพของไอเด่นจะมีพรานน้อยพรานดอนลุงหมานทิดสมทิดแก้วครบห้าคน คอยเปลี่ยนกันห้ามคู่หัวท้าย ส่วนชายฉกรรจ์ที่เหลือให้ช่วยกันสอดส่องดูแลในหมู่บ้านไปก่อน ป่าโป่งกระเบามันอยู่ไกลพอสมควร ไม่แน่อาจจะมีการนั่งซากดักยิงเสือ ส่วนทางนี้ขอฝากพวกเองดูแลกันด้วยนะ ที่สำคัญให้ระวังคนแปลกหน้า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เดี๋ยวข้าจะส่งคนกลับเข้ามาบอกอีกครั้ง ลุงหมานเอ่ยบอกชายหนุ่มในหมู่บ้านก่อนจะเก็บสัมภาระเตรียมเดินทางเข้าไปดูศพของไอ้เด่นในป่าโป่งกระเบา ตามธรรมชาติของเสือ มันจะต้องเฝ้ากินเหยื่อของมันจนหมด แต่เมื่อคืน มันตามเองสองคนเข้ามา ข้าว่าตอนนี้มันต้องกลับไปเฝ้าซาก เราอาจใช้ร่างของไอเด่นเป็นเหยื่อล่อ รอมันออกมากินอีกครั้ง ไม่อย่างนั้น คงตามจับตัวมันยากแน่ ลุงหมานพูดขึ้น แมลงวันบินแตกหึ่งเมื่อคณะลุงหมานเข้ามาถึงโป่งกระเบาในตอนบ่าย ร่างของไอเด่นถูกลากถึงลงมาจากห้างอย่างน่าอนาถ ทั้งยังมีร่องรอยการกัดแทะจนเนื้อตัวฉีกขาดไปบ้างแล้ว สงสัยต้องนั่งซากดักยิงเสือสมิงตัวนี้จริงๆพวกเองดูนั่นสิ รอยเท้าของมันยังใหม่ๆอยู่ ข้าว่าคงลากศพไอเด่นลงมาตอนสายๆนี่เอง รีบๆกันเถอะพวกเรา แต่ต้องระวังตัวกันด้วยนะ ตอนนี้มันอาจเฝ้าดูเราอยู่ก็เป็นได้ ลุงหมานเอ่ยบอกคนทั้งห้าจึงช่วยกันหาไม้มาขัดห้างใหม่ โดยทำอยู่ใกล้ๆกับซากร่างคนตาย หากิ่งไม้มาสางบังไพรในระยะพอมองเห็น ทิดสมกับทิดแก้วเดินโห่เสียงดังๆเข้าไว้นะ แล้วกลับไปส่งข่าวบอกคนในหมู่บ้าน ว่าพวกเราจะนั่งซากกันสักคืน ส่วนข้ากับไอ้น้อยดอนจะขึ้นไปบนห้างตั้งแต่ตอนหัววัน มันจะได้ชะล่าใจ ว่าคนกลับออกไปแล้ว จงจำไว้ข้าจะกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ต่อเมื่อฟ้าสางสว่างแจ้งเท่านั้น เหนืออื่นใดนั้นหากพบเจอเราทั้งสามคนในยามค่ำคืน นั่นคงเป็นเสือสมิงจำแลงมา อย่าลืมบอกทุกคนด้วยล่ะ ลุงหมานสำทับบอกก่อนจะพนมมือบอกกล่าวเอามีดหมอขีดเป็นเส้นล้อมรอบต้นไม้ที่ใช้ขัดห้าง ก่อนนั่งทำพิธีบางอย่าง มีเสียงท่องสวดดังงึมงำ อ้าวทุกอย่างพร้อมแล้ว รีบขึ้นไปก่อนเลยไอ้น้อยดอน อย่าลืมนะทิดสมกับทิดแก้ว ทำเสียงดังๆเข้าไว้นะ ข้าจะขึ้นไปบนห้างแล้ว ลุงหมานเอ่ยสั่งการเสียงตะโกนดังลั่นประสานกับเสียงเคาะเกราะดังโกรกๆราวกับคนทั้งหมดกำลังเดินออกจากป่า ทิดสมกับทิดแก้วส่งเสียงโห่ฮาก่อนจะเดินลับหายในเส้นทางด่านมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านตอนนี้ลุงหมานบอกให้พรานน้อยกับพรานดอนนอนพักผ่อนไปก่อนตอนมืดค่ำ จากนั้นค่อยตื่นขึ้นมาสลับกันเฝ้าดู ดวงตะวันหลบหลู่จวนจะลับเหลี่ยมเขา ป่าโป่งกระเบาเงียบเหงาเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในยามฟ้าหลัวก่อนจะมืดค่ำไป เหล่าแมลงลองในต่างพากันหวีดร้องเสียงดังสนั่น ดวงจันทร์เริ่มทอแสงสว่างจ้า เปลี่ยนท้องฟ้าอันมืดดำทำให้มองเห็นทุกสิ่งอย่างพอสลัวเลือนลางท่ามกลางซุ้มเสียงของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ร้องเตือนระวังภัยไม่ต่างอะไรกับภูตผีปีศาจที่กำลังลุกตื่นขึ้นมาเรื่นเริงในยามรัตติกาล ขณะนั้นลุงหมานกำลังเพ่งมองดูร่างตะคุ่มดำ มันกำลังเดินย่องเมียงมองสองทางอย่างระแวดระวัง ทว่าร่างนั้นราวกับคนพิการหรือได้รับบาดเจ็บมาไม่น้อย แต่ทว่ากลับรู้สึกคุ้นๆเหมือนกับตนเคยพบเห็นคนในลักษณะท่าทางแบบนี้มาก่อน แต่คงนานมากแล้ว คล้อยหลังตอนลุงหมานกระพริบตาเพียงเท่านั้น มันจึงเดินกระเพลกกระเพลกจากไปในเงามืด มันยังเฝ้าดูอยู่แถวนี้ข้าว่าอีกไม่นาน คงเข้ากินซากแน่ ลุงหมานสะกิดบอกเมื่อเห็นสองพรานลุกตื่นขึ้นมานั่งงัวเงียด้วยอาการงงงัน ลุงหมานเอนหลังพิงบังไพรพักสายตาด้วยตอนนี้สัญญาณป่ายังเป็นไปตามปกติวิสัย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตามมา ทว่าขณะวูบหลับไหลไปด้วยความอ่อนเพลีย พลันได้ยินเสียงเสืออีกตัวร้องคำรามไกลออกไป เฮ้ยไอ้ดอนไอ้น้อย มีตัวอะไรเข้าซากเรียงวะ ลุงหมานเอ่ยถาม น่าจะมีแค่พวกเหี้ยมแลนกับหมาในนะเมื่อครู่นี้ มีอะไรหรือลุงหมาน ดอนกล่าว อ้าวแล้วพวกเองสองคนไม่ได้ยินเสียงเสือหรือยังไง ลุงหมานเริ่มสงสัย ไม่นะลุง มีแต่เสียงย่ำเดินไปมา พวกหมาป่าคงมาวนดูซาก แต่แปลกนะ มันจากไปโดยไม่กิน พรานน้อยพูดขึ้น สัตว์พวกนี้ มันกลัวตบะบารมีของเสือ เพียงได้กลิ่นสาบเท่านั้นมันจะไม่กล้ายุ่ง ข้าว่ามันชักยังไงอยู่นะ เมื่อครู่ตอนที่ข้าวูบหลับ กลับได้ยินเสียงคำรามของเสือ ลุงหมานพูดพลางนึกคิดอยู่ในใน มันอาจจะลองใจหรือเปล่าไม่ทราบได้ แต่ยอมรับว่าเสือสมิงตัวนี้มันสามารถอ่านใจคนออก นอกจากจะเล่นป่วนประสาทเก่งแล้ว คงมีประสบการณ์มากมายตามอายุขัยของเสือเฒ่า กระทั่งแสงสว่างพร่างพราวเริ่มลับหาย หมู่แมลงลองในเงียบเสียงลงราวสวิตช์ไฟถูกปิดพร้อมๆกัน กลิ่นสาบสางเริ่มโชยมาตามสายลมทำเอาทุกคนบนห้างต่างจ้องมองไปในทางเดียวกัน ซากร่างของไอเด่นที่ตายไปแล้วถึงสองวัน บัดนี้ยืนตระหง่านหันมามองคนบนห้าง พลางเสยยิ้มร่า มันเดินเข้ามาหาอย่างงุ่นง่านราวกับรับรู้ว่าตอนนี้มีดวงตาสามคู่กำลังจ้องมองดูอยู่ด้านบน ไม่ต้องพูดพร่ำให้เสียเวลานะมันเข้ามาใกล้ๆเอ็งรีบสาดไฟลงไป ส่วนข้ากับไอ้ดอนจะเป็นคนยิงมันเอง ลุงหมานหันมาสั่งพรานน้อยเมื่อร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆขณะพรานน้อยกำลังจะเปิดสวิตช์ส่องไฟฉาย กลับพบว่ามันไม่สามารถใช้งานได้เลย ชิบหายแล้วลุงหมานนี่ขนาดผมเพิ่งเปลี่ยนถ่านมาใหม่ๆเลยนะ พรานน้อยเอ่ยเสียงสั่นเมื่อมองเห็นร่างอันน่าหวาดหวั่นของไอ้เด่นเดินวนเวียนรอบต้นไม้ในระยะรัศมีรอบวงกลมของลุงหมาน ช่วยผมด้วยสิลุงหมาน เอาผมขึ้นไปนั่งบนห้างด้วยสิ <laughs> ผีไอเด่นส่งเสียงร้องเรียกอย่างเยือกเย็น เอ็งสองคนตั้งสติให้มั่น อย่าไปจ้องมองตามัน นั่นคงเป็นมนต์มายาของเสือสมิง ลุงหมานเอ่ยสั่งการ พร้อมกันนั้นยังท่องสวดคาถาตวาดป่าหิมพานต์ จากนั้นลุงหมานจึงตะโกนลั่นออกไปเพียงสามครั้ง ร่างไอเด่นที่เห็นอยู่เมื่อครู่จึงลับหายราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นในตรงนั้น ไฟฉายใช้ได้แล้วลุงหมานทำไงต่อครับ พรานน้อยเอ่ยถาม ส่องไปที่ร่างไอเด่นเลย ข้าว่ามันลงมากินแล้วล่ะ ลุงหมานว่าเมื่อแสงสว่างจ้าของไฟฉายกระทบเข้ากับร่างเหลืองลายดำของเสือร้าย ลุงหมานกับพรานดอน ที่เตรียมกระสุนลงอาคมพร้อมแล้วจึงลั่นไกใส่ทันที มีเสียงดังโฮกสองสามครั้ง ขณะกำลังยัดกระสุนลูกซองใส่อยู่นั้น ไอ้ลายจอมวายร้าย จึงจนทะยานเร้นกายหลบหนีหายไปในเงามืดดำ ไอ้เสือเฒ่าตัวนี้มันร้ายกาจนัก เล่นมนต์มายามาถ่วงเวลาตอนมันเข้ากินซาก ไม่อย่างนั้น คงจบงานกันแล้ว ลุงหมานถอนใจยาว จากนี้ไปถึงเช้ามันคงไม่เข้ามากินซากอีกแน่นอน ที่สำคัญมันถูกยิงจนเจ็บอีกครั้ง แรงอาฆาตของมันคงเพิ่มขึ้นทวีคูณ ลุงหมานครุ่นคิดเป็นการใหญ่ ไอ้เสือสมิงที่ทนทานตายยากแบบนี้ เห็นจะเป็นไอ้บัวไลสหายเก่าของตนหรือเปล่า เองสองคนนอนพักกันเถอะพรุ่งนี้เช้า เรามีงานใหญ่ให้ต้องทำ มันคงไม่เข้ามากินซากอีกแล้ว แต่จะล่าเหยื่อชิ้นใหม่ที่อ่อนแอกว่ามัน ลุงหมานพูดขึ้น ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆบริเวณกระท่อมใกล้คอกวัว ท้ายหมู่บ้านโกรกกระเบา ปรากฏเงาตะคุ่มดำเดินงุ่นงุ่นอย่างกับคนพิการ เข้าไปเรียกขานคนนอนพักอยู่นอกชานให้ลงมา ทิดแก้ว ไอ้ทิดแก้วเว้ย อยู่หรือเปล่านั่น อ้าว ลุงหมานเองหรอกหรือ ไหนว่าจะกลับมาตอนเช้า แล้วนี่มีธุระอะไร ถึงได้เข้ามาหาผม ทิดแก้วพูดพลางครุ่นคิด ด้วยยังคงมึนงงสงสัยเพราะฤทธิ์สุราอยู่ในกายยังไม่ได้ส่างซา ในลุงหมานเป็นคนบอกเอง ว่าจะเข้ามาในตอนเช้า แต่ว่าเถอะ คนตรงหน้านี่ก็เห็นเป็นลุงหมานชัดๆทิดแก้วได้แต่คิดก่อนตัดสินใจลงไป คือว่าพวกข้าจัดการกับเสือสมิงได้แล้ว และรีบกลับมาส่งข่าวบอกคนในหมู่บ้าน ลงมาสิ ได้อีกไม่นานก็เช้าแล้วไปกินเหล้าเลี้ยงฉลองที่บ้านข้าก่อน ตอนนี้เลย ทุกคนกำลังรอเองอยู่ที่นั่น ลุงหมานเอ่ยบอก เพียงไม่ถึงเสี้ยวนาทีขณะที่ทิดแก้วกำลังลงมาจากกระท่อมเลี้ยงวัวจึงได้ยินเสียงหวีดร้องพร้อมเสียงคำรามโฮกอย่างสบอารมณ์ ดังก้องไปทั่วทั้งราตรี นี่คงเป็นเสียงสุดท้ายของทิดแก้วผู้โชคร้ายต้องมากลายเป็นเหยื่อให้กับสมิงเฒ่าจอมเจ้าเล่ห์ ทางด้านลุงหมานกำลังคิดทบทวนบางอย่างอยู่ในใจ เสียงเพลงครวญจากพงไพร ทำให้จิตใจสงบนิ่งขณะเพ่งมองดูร่างของไอเด่นในช่วงเวลาประมาณตีสอง ลุงหมานเป็นอันผงะตกใจ ไอ้ทิดแก้ว เอ็งมาได้ยังไง อย่าบอกนะว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับเอ็ง ลุงหมานพูดขึ้นเมื่อมองเห็นร่างทิดแก้วยืนงนเงียนพลางร้องครางอย่างโหยหวน คงเพราะวิญญาณของเขาเศร้าตรมจนไม่อาจจะทำใจได้ เกิดอะไรขึ้นหรือลุงหมาน พรานดอนสะดุ้งตื่นในฉับพลันพร้อมกันนั้นพรานน้อยยังลุกตื่นขึ้นมาชะเง้อเมียงมองพลางส่องไฟฉายไปมาหาที่มาของเสียงหลอน ข้าว่าตอนนี้ คงเกิดเรื่องร้ายอยู่ในหมู่บ้านแน่ โดยเฉพาะกับไอ้ทิดแก้วที่มันนอนเฝ้าวัวอยู่ท้ายบ้าน ลุงหมานพูดขึ้น ดวงตะวันโผล่พ้นจนเห็นลายนิ้วมือ ลุงหมานจึงพาสองพรานหนุ่มลงจากห้าง เสื้อแขนยาวทั้งสองตัวถูกนำมาใช้มัดหัวมัดท้ายเข้ากับท่อนไม้อีกสองท่อนทำเป็นแคร่สำหรับแบกคอนหามนำร่างบวมอืดเขียวคล้ำของไอเด่นกลับหมู่บ้านด้วยความทุลักทุเลเอาการ ทางด้านทิดสมและชาวบ้านชายฉกรรจ์ เมื่อได้ยินเสียงคำรามดังโฮกหึ่มอยู่ท้ายบ้านตอนเที่ยงคืน จึงพากันเข้าไปตรวจสอบดู พบว่าทิดแก้วถูกฆ่าตายอย่างอนาถอยู่ตรงตีนบันไดขั้นแรก พร้อมกันนั้นยังมีรอยเท้าของเสือเดินเหยียบย่ำไปมาทั่วบริเวณ มันคงกัดกินเนื้อทิดแก้วจนอิ่มหนำสำราญใจก่อนจะจากไปตอนรุ่งเช้า มันคงถึงคราวซวยของเองแล้วจริงๆ ไปสู่สุคติเถอะนะไอ้แก้วเอ้ย ข้าบอกแล้ว สถานการณ์แบบนี้ ยังมีหน้ามาห่วงวัวอีก ทิดสมเอ่ยพลางถอนใจยาวก่อนจะช่วยกันหามเอาร่างทิดแก้วไปที่วัด ให้หลวงพ่อจัดการทำพิธีทางศาสนา ตอนเย็นของวันนั้นลุงหมานกับสองพรานนำร่างไอเด่นมาถึงพอดีตอนนี้อยู่ที่วัดจึงมีสองศพนอนเคียงกัน เสือสมิงตัวนี้มันได้กินคนจนอิ่มแล้ว จากนี้คงจะหาตัวยาก ผมคิดว่าจะให้หลวงพี่ ทำพิธีเผาร่างให้เสร็จสิ้นตอนนี้เลย จากนั้น ผมจะทำพิธีเรียกวิญญาณผีตายโหงมาช่วยกดดันให้เสือสมิงปรากฏตัว หลวงพี่คิดว่าจะดีหรือไม่ ลุงหมานเอ่ยถามเจ้าอาวาสซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ชายในสายเลือด ตามแต่โยมหมานจะคิดการทำสิ่งใดเถอะนะ อาตมาสามารถทำให้ได้ ถึงแม้จะไม่สมควรก็ตามที พิธีเผาศพตอนหัวค่ำแบบนี้ หากมันมีความจำเป็นจริงๆคณะสงฆ์สมัยก่อนเขาก็เคยทำกันมา เจ้าอาวาสเอ่ยบอก เห็นดังนั้นลุงหมานจึงปรึกษากับทางญาติของผู้ตายอีกครั้ง ตอนนี้ดวงตะวันจวนลับขอบฟ้าแล้วการเผาศพคนตายจะต้องเร่งทำในทันที ส่วนพิธีเรียกวิญญาณผีตายโหงจำต้องทำในตอนเที่ยงคืนเพียงเท่านั้น ถึงแม้จะผิดข้อคลำตามธรรมเนียมศาสนา แต่ถ้าหากไม่ทำเช่นนี้การตามล่าเสือสมิงต่อจากนี้คงไม่ต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทร ทิดสมพาคนหนุ่มวัยฉกรรจ์ ช่วยกันหาไม้ฟืนมาทำกองฟอนไว้สองกองบริเวณท้ายป่าช้า ชาวบ้านอีกบางส่วน ต่างจัดเตรียมอาสนะมาปูวางไว้ใกล้ๆกับปรำพิธีสำหรับพระสงฆ์ พรานดอนพรานน้อยมาช่วยลุงหมานเอาด้ายสายสิญจน์ขึงรอบหลักไม้ทั้งสี่ด้าน เตรียมพร้อมจัดปรำขึ้นอีกชุดสำหรับทำพิธีเรียกวิญญาณคนตาย ไม่ช้าพระสงฆ์จึงเร่งท่องสวดอภิธรรมตามแบบฉบับการทำพิธีฌาปนกิจทั่วไป จากนั้นให้ญาติพี่น้องคนตายเคลื่อนย้ายศพขึ้นกองฟอนรีบเผาในทันที ในคืนนั้นชาวบ้านโกรกกระเบาทั้งหมด ต่างมารวมตัวกันอยู่ที่วัดด้วยความเข็ดขยาดหวาดกลัวเกรงว่าสมิงเฒ่าจอมเจ้าเล่ห์จะเข้ามาหลอกล่อลงไปฆ่าเหมือนทิดแก้ว ยิ่งทำให้ลุงหมานครุ่นคิดเป็นการใหญ่ หากจัดการกับเสือสมิงตัวนี้ไม่ได้ ชาวบ้านจะใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างไรกัน นี่ทุกคน เสร็จสิ้นพิธีทางสงฆ์แล้ว รีบเข้าไปอยู่ในโบสถ์กันก่อนนะ ส่วนทิดสม พาคนหนุ่มคอยคุ้มกันชาวบ้านด้วย ต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของข้ากับไอ้ดอนน้อย คอยเฝ้าดูไฟเผาศพที่กองฟอน รอเวลาทำพิธีอีกครั้งตอนเที่ยงคืน จงจำไว้หากได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ห้ามพากันออกมาจากโบสถ์โดยเด็ดขาด ยังไงผมต้องขอฝากทุกคนด้วยนะครับหลวงพี่ ลุงหมานพยักหน้าส่งให้เจ้าอาวาสหลังจากนั้นพระสงฆ์และชาวบ้านทั้งหมดต่างเข้าไปอาศัยอยู่ในโบสถ์ในทันทีมีการท่องสวดสะเดาะเคราะห์คุ้มภัยให้ลุงหมานกับสองพรานจัดการเจ้าสมิงให้สำเร็จ จวนจะเที่ยงคืนแล้วพลันมีเสียงเห่าหอนดังโหยหวนชวนสะพรึงพลันปรากฏร่างหนึ่งเดินวนเวียนร้องครวญคร่ำไปรอบๆเขตวัด ลุงหมาน ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยเถิด ผีทิดแก้วร้องโอดโอยอย่างทุกข์ทรมาน เพราะเพิ่งตายกลายเป็นวิญญาณเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ร่างของเขาก็ถูกเผาผลาญด้วยไฟกันไปเสียแล้ว ผีตายโหงอย่างทิดแก้ว จึงค่อนข้างจะเฮี้ยน ไม่ต้องเรียกหาก็มาเองต่างจากวิญญาณของไอ้เด่นที่ตอนนี้คงสิงสู่อยู่ในป่าโป่งกระเบาบริเวณที่ที่มันตาย เองมาก็ดีแล้วไอ้ทิดแก้ว จงไปทำให้เสือสมิงมันร้อนรุ่ม จนต้องออกมาเจอข้าประเดี๋ยวนี้ โอมสุนโมโล ลุงหมานกล่าวพลางท่องสวดมนต์นำพา เมื่อเวลาถึงเที่ยงคืนโดยประจวบเหมาะอย่างพอดี มีซากร่างอันน่าสะพรึงของไอ้เด่นปรากฏตัวขึ้นทันที ทว่าตอนนี้มันน่าสมเพชเวทนา คงเพราะถูกฆ่าตายและกินซากไปพอควร วิญญาณที่ปรากฏจึงร้องโหยหวนปานจะตายรอบที่สอง ลงไปลากตัวมันมาพร้อมกันกับทิดแก้วไทเดน ข้าจะล้างสังหารให้จบสิ้นแก้แค้นแทนพวกเองทั้งสองคน ว่าแล้วลุงหมานจึงสวดมนต์กำกับสั่งการอีกคำรบ บรรยากาศอันเงียบสงบตอนเที่ยงคืนบัดนี้เปลี่ยนแปรไปคล้ายอากาศกดต่ำบัดนี้คนทั้งสามเข้ามานั่งในปรำพร้อมกับเสียงท่องสวดดังงึมงำจากลุงหมาน เป็นอันต้องหนาวสั่นสะท้านด้วยบัดนี้มีสายลมพัดมาวูบใหญ่ทำเอาเปลวไฟในกองฟอนสะบัดวูบไหว ราวกับจะไหม้ลุกลามไปรอบๆบริเวณ พรานน้อยกับพรานดอนมองเห็นร่างพระสงฆ์แต่สบงจีวรดูขาดวิ่นพร้อมกันนั้นตามเนื้อตัวยังมีบาดแผลเน่าเฟะไม่ต่างจากคนพิการ ลุงหมาน นั่นพระมาจากที่ไหน พรานดอนสะกิดบอกขณะลุงหมานกำลังตั้งหน้าสวดคาถาเสียงดังขรม ฮะไอ้บัวไล เป็นมึงจริงๆด้วย ดีละมึงกับกูจะได้ลบล้างหนี้แค้นกันเสียที ลุงหมานอุทานออกมาเมื่อแงนหน้าขึ้นมามองร่างนั้น มันไม่ง่ายหรอกไอ้หมาน ถ้าข้าจะตาย คงตายไปนานแล้ว อีกอย่างสองวันมานี้ ได้สูบกลืนวิญญาณคนตายไปสองศพ ตบะบารมีคืนกลับมาบ้างแล้ว เมื่อครู่นี้เองสองมันไปเท่ากับไปเสริมพลังให้ข้า มาเถอะ ออกมาสู้กันเถอะ <laughs> สมิงเฒ่านามว่าพระบัวไลกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวราวกับตนเองไม่นึกหวาดกลัวมนต์พิธีอันใด เตรียมกระสุนอาคมเรียบร้อยกันแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าไปต่อสู้กับมัน จำไว้ ต้องยิงใส่ทวารทั้งเก้าเท่านั้น ไอ้สมิงบัวไลมันตายยากกว่าที่คิด ลุงหมานพยักหน้าส่งบอกสองพราน อดีตพรานเก่าจอมอาคมอย่างลุงหมานมีหรือจะนึกหวาดหวั่นกับคำท้าสู้แกฉวยมีดหมอพนมมือกราบไหว้ ก่อนเอาแม่ธรณีโปรยใส่หัวแล้วจึงเดินอาดๆเข้าหาพระสมิงอย่างเร่งร้อน แน่นอนสมิงเฒ่าอย่างบัวไลกระโจนเข้าใส่ก่อนกลายร่างเป็นเสือบนอากาศพร้อมตวาดกู่ก้องร้องคำราม ทั้งสองร่างเข้าห้ำหั่นอย่างสุดแค้นแสนสาหัส พรานน้อยกับพรานดอนต้องรอฉวยโอกาสแต่ทว่ามีน้อยมากด้วยกลัวลูกกระสุนจะไปถูกลุงหมานที่กำลังยื้อยันกรงเล็บเขี้ยวฟันอย่างพลวัน สองร่างคนกับเสือสู้กันอย่างสูสีมีเสียงดังฉึบๆอยู่หลายครั้งสมิงเฒ่าร้องครางอย่างเจ็บปวด ลุงหมานเองก็โดนตะปบตามเนื้อตัวไปไม่น้อย สองร่างยังไม่ถอยด้วยมั่นใจอาคมขลังกระทั่งถึงคราวที่ลุงหมานพลาดท่า สมิงพระป่าจึงตะปบเข้าที่หัวจนพรานเก่าเซทลาล้มหงายกลิ้งไม่เป็นท่า โอ้ย รีบยิงมันเลย ไม่ต้องห่วงข้า ลุงหมานตะโกนสั่งการขณะสองพรานยักแย่ยักยันถลันตัวเบี่ยงหลบมองหาเป้าหมายคือปากอันเป็นทวารจุดใหญ่บนใบหน้า ยิงไม่พลาดเป้าอย่างแน่นอน เสือสมิงตัวร้ายหาใช่ด้อยประสบการณ์มันกระโจนเข้าใส่หมายจะปลิดวิญญาณลุงหมานให้จบสิ้น ตอนนั้นเองจึงมีเสียงคำรามจากปืนลูกซองไปถึงสองนัด ร่างขนาดใหญ่ ล้มทับอดีตเพื่อนพรานเก่าพร้อมกันนั้นยังมีเสียงจากการเสียบแทงมีดหมอดังฉึบๆด้วยความบ้าคลั่งดีเดือดของอดีตนายพรานเก่า ลุงหมานหายใจหอบกระเสา ราวจะสิ้นใจตาย สองพรานจึงช่วยกันผลักดันเอาร่างสมิงเฒ่าออกไป ไม่ให้กดทับตัวจนลุงหมานขาดอากาศหายใจ ตอนนั้นเองจึงรู้ว่าลุงหมานผู้ใหญ่บ้านใบหน้าฉีกขาดเละเทะแทบไม่เหลือชิ้นดี ตอนนี้พรานน้อยกับพรานดอนจึงทำได้เพียงเอาผ้าขาวม้ามาประคบ ซับเลือดเอาไว้ไม่ให้ไหลออกมามากเกินไป ร่างเสือใหญ่นอนแน่นิ่งข้างๆกับกองฟอนตามเนื้อตัวของมันเต็มไปด้วยบาดแผลเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นสาบสางไม่ต่างจากซากหมาเน่า รุ่งเช้าชาวบ้านทุกคนต่างมาดูเหตุการณ์อันดับแรกคือพาตัวลุงหมานไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน จากนั้นพระสงฆ์จึงเร่งทำพิธีสวดบังสกุลเก็บกระดูกคนตายส่วนร่างสมิงตัวร้าย บัดนี้กลายเป็นพระป่าทุศีลหัวงอกขาวใบหน้าเน่าเฟะ มีบาดแผลไปทั้งร่างนอนนิ่งไร้ซึ่งลมหายใจ ทุกคนต่างร่วมใจหาฟืนมาเผาร่างพระสมิง ทำพิธีทางสงฆ์อย่างกับคนปกติ ทั้งยังกล่าวอโหสิจะได้ไม่ต้องผูกกรรมจองเวรกันต่อไป ตอนนี้ลุงหมานอดีตพรานใหญ่ตาบอดทั้งสองข้าง จำต้องกลายมาเป็นคนพิการ เล่าเรื่องราวเสือสมิงให้ลูกหลานฟังต่อไป จำไว้นะลูกหลาน หากมีใครมาเรียกชื่อในยามวิกาล นั่นอาจเป็นเสือสมิงจำแลงมา <laughs> ลุงหมานหัวเราะร่าโดยไม่สนกระสาสิ่งอื่นใดในชีวิตซึ่งตอนนี้มีป้าเมียนคอยดูแลอยู่ข้างกาย ชายเฒ่าตาบอดผู้นี้กลายมาเป็นตำนานของหมู่บ้านตราบนานแสนนาน นี่คือเรื่องราวของลุงหมานบ้านโกรกกระเบา